อ่ะเมื่อติดครบหมดแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เลขหนึ่งก็ติดหนึ่งก้อน เลขสองติดสองก้อน เลขสามติดสามก้อนนะครับ เด็กๆใช้มือนะครับ ปั้นดินน้ำมันนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะ แล้วก็ติดตามตัวเลข แล้วเด็กๆก็นับไปด้วยนะครับว่าตรงตามจำนวนไหม เมื่อครบแล้วให้เด็กๆระบายสีหน้าของเจ้าหนอนด้วยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลย ได้ทั้งการฝึกกล้ามเนื้อมือให้แข็งแรง แล้วก็ทักษะทางคณิตศาสตร์นะครับ ทางการนับนะครับ นับด้วยนะครับ ระหว่างที่ติดไปนะครับว่าครบไหมอ่ะเดี๋ยวครูบาสจะส่งไฟล์นะครับ เจ้าหนอนอันนี้ไปให้นะครับใน ไลน์นะครับ แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะครับปริ้นแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ให้เด็กๆทำนะครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมส่งไปให้อีกนะครับ ฝึกสมาธิแล้วก็การนับตัวเลขนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ